โอ้เหี้ยหน้า ยู ไอ แม่งโคตรสุดยอดเลยว่ะ
จริง
เดี๋ยว อุ้ยภาพ
กดเล่นแม่งไม่รู้เรื่องแล้วงั้นแหละ
ภาพ ภาพบีจีสวยนะผมชอบมันดูหลอนๆเลย
โอ้
อะอะไรเนี่ย
ขอ
อ๋อเริ่มแล้วเหรอ
เชิญมาแล้วเลย
นี่เกมอะไรเนี่ย
ไม่ทำอะไรไม่รู้เรื่องเลยเกมใหม่อ่ะเกม
ว่า
free roam
ว่า ว่าจะชวนเล่น โอ้
Oh my god ไม่เห็นรู้เรื่องอะไรเลยกดแท็บเพื่อซูม
มันไม่ออกเกมเลยวะ
อ๋อไม่เป็นไรทั้งนั้น
กด F กด R
พี่ไม่ไม่ออกเกม
โอ้โอ้โอ้
อ่ากูตายกูตาย กูยังไม่ทำทำเหี้ยตายแล้ว
อ๋อ ผมว่า
เฮียอะไรเนี่ย
อ่าอ่าให้กูเกิดใหม่ได้อ่ะ
ไอสัตว์แพ็กแมนเนี่ย
Fuck
ยังไม่เห็น เหี้ยเลย
Where am I
เกิดอะไรขึ้นวะ
Where am I now Fuck what the fuck กูจะโดนแดกไหมเนี่ย
แมปภาคสามวะนี่
ใช่
ภาคสามกับภาคหนึ่งมันแมปเดียวกันเองรู้ไหม
ไม่ไม่รู้
ภาคสามมันเป็นแบบไฟไหม้นี่ใช่ปะ
ก็ก็มันเป็นแบบภาคหนึ่งไฟไหม้ What the fuck ฉันอยู่ไหนนี่ เราต้องไป นี่ห้องครัว นี่อาเขต
เกมฟรีโลมเฉย
เออ What the fuck am I Where the fuck am I now
What
โอ้ จะรู้สึกว่าที่นี่คือที่ของฉัน มันหยิบมันหยิบไฟฉายยังไงวะ
What the fuck พลังงานพลังงานแม่งลดเลย
ไอ้ปลวกเอ้ย เอ้าปวดอะไรมาเนี่ย
เอ้า
เอ้า ไปเลย
แต่พอมาดูห้องดีๆห้องไม่โคตรกว้างเลยเนี่ย What
เอ้โอ้อะไรเนี่ย โอ้กูดูกล้องได้ด้วยพระเจ้าช่วย
กล่องไคลาด อะไรแดง
กระสือ
What อ่ะแดง
เหตุไฉนแบตถึงลด เอาละเราจะเดิน ดูกันนะครับ
โอ้
แม่งเข้าได้ด้วย
What do you
I will decide not to
คำถาม ต้องทำเหี้ยเนี่ย
ไม่รู้
เออ stay alive I I guess I don't know man Oh shit someone feed
ถ้าแบบมีตัวนี้
มันเป็น Survival Mode มันเป็น Demo อะลองเกม Demo แล้วก็
สุกสุกไปตั้งแบบตอน นี้เลย
Goofy Run Oh fuck
โอ้ฟัก
He's awake
ตรงไหน
โอ้โอ้
โอ้โห
Hell nah man
โอ้ย
What?
Right
โอ้ย
แล้วหัวหายไปไหน
What the fuck
พีคเลยไป
ยังไงนี่
เราปิดประตูแล้วมั้ง
ยังไงนี่ วิ่งมาสวบกูดิไม่รู้เรื่องแล้วนะ
ได้ต้องถามก่อนว่ามันมันไม่วิ่งมาสอบ
เสียง
ละไปไหนแล้วล่ะ
เออเสียงอะไร
เดินมาเคาะดูแล้วเฮ้ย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 อะไรวะ
เวะ
แล้วก็
อันแน่
เอ้ย
เอ๊ะ
เอ้ยอ้าว
มีหนุ่ย
เฮ้ยมันขยับได้ด้วยวะมันเกมมันไม่ธรรมดาวะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
<laughs>
เฮ้ยมันไม่ธรรมดาว่ะไม่มันน่ารักจัง
เฮ้ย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 อย่าอย่าอย่าใจเย็นใจเย็นใจ
มันมันดุกดิกมากเลยอ่ะไอ้เหี้ยอ้าว
ใครกันอะโอ้โหโอ้ shit what the fuck ใจเย็นเด้อหนุ่ม
อ้าว what what what
<laughs> กูไปแล้วเดี๋ยวกูจุกจุก
เอียงมึงไอ้เหี้ย
จุก เหี้ย gaming ไง
เฮ้ยแต่มัน
เกมเหี้ยอะไรกูจะมาจูเฟรดดี้ไว้เลย What the fuck
วิ่งกลับ วิ่งกลับห้องปิดประตู what
ว้ายกูจูกได้
ไอ้เหี้ยโดนเอาเพลย์เดี๋ยววะคืออะไรก่อน
อะไรวะเนี่ย
แบบ
อะไรวะ มึงยังไงเนี่ย ไม่ได้ เอส ซี พี เหรอ
แล้วแล้วแล้วกันยังไง
ไม่รู้อ่ะ I don't know man
แล้วตอนแรกตายเพราะอะไรกัน
ไม่รู้อยู่เฉยๆก็ตาย
เฮียเลยเนี่ย ไม่มีเฮียอะไรให้อ่านไม่มีอะไรเลย
เออ เกม demo ก็เงี้ย
ไอ้ภาคแรกมันไม่มีประตูหลัง
ผมดูกล้องได้เปล่า อยู่ตรงนั้นนะ เฮ้ย กด E กดออกจากกล้องสิไอ้ห่าเอ้ย เออโอเค
เอาเฮ้ย
ทำไมแกไม่ขยับเขยื้อนไปไหนเลย แกกำลังทำอะไร
เอ๊ะ มายืนมายืนให้เกรง ไอ้แล้วแบบมันสวมโคตรเร็วเลย มันปิดพัดลมได้ปะ
เจ็ด
อ้าว
เปิดทำไมแต่แรกวะเนี่ย อะไรวะ เสียงอะไร นั่นมันเสียงอะไร
What?
ทำไมแอนิเมชันมันดูดีจังวะ
ใช่แอนิเมชันมันโคตรดีเลยเว้ย
แอนิเมชันมันดูดีกว่าเกมหลักสิ
เฮียมันดุ๊กดิ๊กมากเลยอะ
What What are you doing here
แล้วมุดเข้าไปหา
my fellow? ไม่ได้เดี๋ยวกูตาย เออ เห็นจะมีใครมาเลยวะ มันตีสี่แล้วเนี่ย โอ้พระเจ้าช่วยเกิดอะไรขึ้น เออ ฮัลโหล
เออ เออ
What
เออ
โอ๊ย
What?
What?
บลูทูธไอ้น้อง What? เออ
ส่งกูกลับมาเกิดที่เดิมอีก นั่นแหละฮะคือเกม เออ <laughs> ก็ตามนั้นนะครับผม เราได้เห็นแล้วว่า Animatronic มันโอ้ดุกดิกน่ารักมากเลยนะครับผม โอ้ น่ารักจังเลย แต่กูเล่นยังไงก็ไม่รู้นะครับ ไม่เห็นรู้เรื่องเลย เดี๋ยวเราต้องกลับไปที่ห้องเมื่อกี้หน่อยนะ มันไปทางไหนเนี่ย รู้สึกว่าจะมาทางนี้นะ โอเค เราจะปิดพัดลมไว้นะครับ เพราะแม่งเปลืองแบตนะฮะ มีไฟฉายครับผม อ่า เราจะเดินโลมแม่งให้ทั่วแมปเลยนะฮะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราน่าจะจู๊กได้นะ โอ้ กดไม่ได้ เราอาจจะจู๊กได้หรือเปล่านะครับผม นี่ห้องใคร
จะมีตัวหนึ่งที่จุกไม่ได้
โอ้ โอเค ขนาดปิดประตูมึงยังวิ่งใส่กูเลย
มันวิ่งมุดท่อเข้ามาหรือเปล่า
ฮะได้ไงก่อนเข้าเฟดดี้มันอัดอยู่นั่นไม่ใช่
ไม่รู้
<laughs> มันเข้ามาได้ไงก่อน
รู้สึกไม่ดีกับห้องน้ำเลย มันไม่สามารถจู๊กได้ เพราะฉะนั้นเราจะเดินที่มันโล่งๆหน่อยนะครับ โอ้ ว่างซะจริง โอ้ยเหี้ย ตกใจ พระเจ้าช่วย มีคนอยู่นั้นเปล่า ไม่มี โอ้ ตัวนี้เป็น โอ้ ไม่มีนะ ไม่น่ามี โอ้ โอ้ อะไร อะไร เฮ้ย เหี้ย โว้ว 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 โว้ว
โอ้รอน
ว้าย
ดูดูดู
ตูม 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 จุก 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 จุก
วิ่งตามหน้าคนทำไมวะ
กูกูเรียก กูเรียก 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 เฮ้ย
เออเช็ดแมสเช็ดแมส
เชื่อกู
เอาเอาเอาเสียงอะ เอา
อ้าว ไอ้เหี้ยงง เอางง ว้าย เหี้ย
โดนกูเจียงเลย โอ้เสียง
โอ้ย โอ้ย ถึงไหมเนี่ย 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 อ่า ไม่แดกหรอก
อ่ะแล้วเกิดมันมุดเข้านั้นมาทำไงอะวิ่งออกเหรอ
เออ กูไม่รู้เหมือนกันนะ
เช็คกล้อง
ไม่มีอะไรแล้วหรอ โอ้ย เหี้ยอะไรวะ
What?
อ่า ไปซะแล้ว ไปซะแล้ว แค่นี้ก็ยอมแพ้แล้ว โอ้ เหี้ย
What? นี่ตีหนึ่ง
อะไรวะ
ไอ้คน
ใครมันโวกเวกโวยวายโอ้โว้โว้โว้
ซื้อ skin มังกี้ไว้เถอะ
เฮ้ยมันจะไม่เลิกจริงดิ
มังกี้ขายเก้าหมื่น หรือซื้อไลออน ตัวไหนดี
เข้ามา
เออเล่นไปคืนเจ็ดเลยแต่ไม่ต้องดูกล้องอะ
จริง ต้องดูกล้องแล้ว ดูทำไม
ไม่ปล่อยทั้งตัว
ไม่มีประโยชน์
ซื้อมังกี้แล้วกันนี่ skin มังกี้เลย
เอาจริงตั้งแต่เล่นมาเนี่ยผมว่าภาคสองผมให้น่าจะมันสุดแล้วมั้ง
ก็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 มั้งน่าจะใช่
ไอ้เหี้ยแม่ง เล่นแก่ตอม
ก็คือภาคที่แบบเปิดกล้องมาขันไขลานแล้วกลับมาใส่หมวกเปิดกล้องไขลานใส่หมวก
ไม่เป็นไรเลยตอมมึงเล่นดีแล้วเว้ย เราแพ้เพราะ carry ไปเกมล่าสุดอะตังเราเล่นดีแล้วเว้ยเราแพ้เพราะ carry
โอ้ยไม่เห็นมีอะไรเลย ชิล
โอ้โห
เฟรดดี้แฟรดเบร์ เฮ้ยนั่นมันนั่นมันตู้สไปซ์ไม่ใช่เหรอ
เล่นเหมือนโดเลย
เลไม เลไม
กลัวหรือมึง
อ้าวแล้วทีนี้ก็จะไม่มีใครมาหรือไงเนี่ย
ได้ได้ได้
เหงาแล้วเนี่ย
ทานใดนั่นเอง
อ๋อใครไปยืนอยู่หลังวะน่ะ
เสียงเหี้ยเหรอวะ
เสียงเปิดกล้องแล้วตัวมันมันทำอะไรวะ มันทำอะไรอ่ะมันมันมันผสมพันธุ์
อ๋ออ๋ออ๋อใครวะนะใครวะนะ
อ๋ออ๋อ มันไปรวมอะไรกันอยู่ห้องโถงวะ
แต่ไม่
เอาไปเดินไปดูเดินไปดูมันดิ
What the fuck ได้เลย
เอาไม่เอาไปหายไปด้วย
โอ้ not good not good this guy again
โอ้
ควรเล่นแบบคุณนะ
เดี๋ยวไปทางนี้แล้วกัน โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอด
เสียงดังมาแต่ปากซอยเหี้ย
โอ้โห
โอ้
โอ้โห โอ้ไม่ทัน
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เหม็นปาก
What the
นั่นฮะนั่นก็คือเกม demo ของวันนี้นะครับผม
โอ้ย
เล่นไม่ผ่านหรอก หนักกว่าเกมที่แล้วอีกเออ
ว่า ว่ายังไง
ไม่